ราคาจากโปรโมชั่นจาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Honda Accord คันนี้นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยสภาพสวยนะครับบอกเลยว่าซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาเริ่มจากกัน Pro Autocar นะครับมีรถมาจัดโปรโมชั่นลดราคาให้นะครับวันนี้เอา Accord สองจุดสี่ Tech Navi Sunroof นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับราคาเดิม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เราไม่ขายนะครับจัดโปรโมชั่นเฉพาะเดือนเมษายนต้อนรับสงกรานต์นะครับเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถบ้านมือเดียวเจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลบอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะครับจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าทางแฟนเพจของเรานะครับทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับเอาโปรโมชั่นราคานี้ไปเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพโดยรวมของเจ้า Accord คันนี้สภาพโดยรวมจะเป็นยังไงบ้างนะครับออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างนะครับตัวท็อปซันรูฟให้อะไรมาบ้างนะครับวันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับผมมาชมกันได้เลยครับ Honda Accord สองจุดสี่ Tech Navi Sunroof นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผมนี่กระจังหน้าโลโก้จะเป็นเลนแก้วนะครับหรือว่ากระจังหน้าเรดาร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีไฟ daytime running light นะครับไฟหน้าเป็นไฟคู่แบบนี้นะครับผมสวยงามมากจะมีเฉพาะ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็ชุดแต่ง part รอบคันนะครับมีไฟ fog lamp ตัดหมอกในตัวนะฮะเท่มากรถเป็นสีเทานะครับเทาเดิมโรงงานเลยครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับเราซื้อรถเรารับประกันโครงสร้างแบบนี้ให้ทุกคันเลยนะครับผมมาดูเรื่องของล้อแม็กกับสเปคยางคันนี้เป็นยางมิชลินนะครับสองสามห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปดนะครับผมล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยมาบ้างนะครับดิสเบรกคู่หน้าครบครับโช้คอัพเดิมสปริงเดิมหมดนะครับมาพร้อมกับ part ชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันหมดเลยนะครับกระจกข้างจะเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ตรงใต้กระจกตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี lane watch ด้านซ้ายนะครับหลังคาซันรูฟครับเป็นหลังคาซันรูฟจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ป้ายแดงเกือบเกือบล้านแปดเลยนะครับผมตอนนี้ราคาเหลือแค่สามแสนกว่าบาทนั่นเองนะครับภายในสีครีมนะครับรถสีเทาข้างในจะเป็นสีครีมนะครับนี่สีครีมตัดด้วยหนังสีดำแล้วก็ด้วยลายไม้นะครับ น็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่แกะไม่ถอดใดๆนะครับแล้วก็เป็นอาประตูนะครับนี่ตอกกลมแพทริงสวยนะครับผม คานบนเสากลางต่างๆนะครับสภาพเดิมหมดเลย สภาพดีมาก การันตีว่าสวยแน่นอนนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่ครับสภาพสวยเลยนะครับให้ดู แล้วก็เป็นเบาะสีครีมนะครับ น็อตประตูหลังฝั่งซ้ายไม่แกะไม่ถอดใดๆนะครับแล้วก็ เพจตัวถังนะครับตรงตามเล่มนะนี่ครับเครื่องยนต์ต่างๆก็เลขตัวถังตรงตามเล่มหมุดสองข้างไม่เคยแกะไม่เคยถอดออกไปนะครับสภาพดีมากๆด้านหลังครับเบาะสภาพดีเลยนะครับเบาะหนังเดิมๆโรงงานนะครับแล้วก็ให้ดูเม็ดอาร์คกันสักหน่อยนะครับ ต่อกลมชัดเรียงสวยนะครับนี่คานบนเสากลางต่างๆนะครับเม็ดอาร์คนี่ marking ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดเลย สภาพดีมาก มีแอร์หลังด้วยนะครับแล้วก็มีม่านตรงนี้ด้วย กระจก Honda แท้รอบคันนะครับไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะครับ แยกหลังฝั่งซ้ายสเปคเดียวกันครับสอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปดแยกหลังเป็นแยกของ Apollo นะครับโช้คเดิมนะครับดิสเบรกสี่ล้อครบครับแล้วก็ไฟท้ายของตัว Accord G เก้า นะครับ นี่ครับจะมีเป็น ducktail หรือว่าเป็นตูดเป็ดตรงนี้นะครับสปอยเลอร์ท้ายเนาะโลโก้เฮดแดงนี่เจ้าของเก่าใส่มานะเป็น Honda ตัวของ Modulo นะครับ สองจุดสี่ i-VTEC คือเครื่องยนต์ของเขานะครับสีเทาเดิมโรงงานนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับโครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ครับล้อแม็กยางต่างๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับสเปคเดียวกันหมดนะ ดิสเบรกสี่ล้อครบนะครับ เม็ดอาร์คประตูนะครับ นี่ครับเดิมหมดเลยนะครับ marking ต่างๆเดิมอยู่ครบนะครับผม ราคาดีมากนะแต่โปรโมชั่นให้เหลือสามเก้าเก้าเองนะครับราคาดีแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ดูสภาพด้านใน บอกเลยครับว่าโครงสร้างข้างนอกเดิมข้างในก็สวยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำคันนี้ น็อตประตูเดิมหมดนะครับทางด้านบนกับด้านล่าง นี่สติกเกอร์กันรอยต่างๆสติกเกอร์ side airbag สติกเกอร์ลมยางเดิมอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ เป็นอาประตูฝั่งคนขับนะครับเสากลางคานบนต่างๆเดิมหมดเลยนี่ครับ สวยงามมาก เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบพวงมาลัย multifunction สองฝั่งครบนะแล้วก็ได้เกม paddle shift พวงมาลัยด้วย กุญแจ push start นะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้า memory เฉพาะคนขับนะครับนี่มีครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องครับว่าตัว สองจุดสี่ Tech ของตัว Honda Accord จะเป็นยังไงบ้างห้องเครื่องของเขานะครับไปชมกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะคะจะเป็นโช้คอัพนะครับนี่สติกเกอร์มกต่างๆเดิมอยู่ครบหมดสติกเกอร์น้ำยาแอร์นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมหมดแก้มเดิมนะครับ แก้มเดิมแล้วก็คานหน้าเดิมนะครับ รถสวยครับคันนี้รับประกันรถสวยมาก นี่ครับ ฝากระโปรงเบ้าโช้คด้านในซีลต่างๆเดิมหมดเลยนะครับนี่ ไม่มีการเคาะทำใหม่ใดๆนะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับเบนซินไม่ติดแก๊สนะครับนี่ครับ พวกออกซิเจนเซนเซอร์ต่างๆสภาพดีมากนะครับสายไฟไม่ขาดนะ แล้วก็แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ปั๊ม เอ บี เอส เดิมแล้วก็โลโก้เรดาร์เนี่ยไฟไม่โชว์นะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ สภาพดีสภาพสวยครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลการันตีไมล์แท้นะครับ รถประวัติดีมากนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับผมเหลือแค่ทำสะอาดสปามาอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนส่งมอบนะถ้าใครชอบอยู่ก็สามารถมาจำจองซื้อคันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราชมด้านในนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างของเจ้า Accord สองจุดสี่ Tech Navi Sunroof นะครับไปชมกัน เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับเนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้มันคือตัวเรดาร์นะครับหรือว่า Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับหน้าจอไม่มีไฟอะไรแจ้งเตือนนะครับพวกไฟ เอ ซี ซี ต่างๆก็ปกติหมดนะครับสภาพดีสภาพเดิมเลยแล้วก็นี่จะมีจอ Navigator ตรงนี้นะครับ มาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็วิทยุต่างๆก็สามารถต่อบลูทูธได้แล้วนะครับ แอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์ออโต้สองฝั่งดิจิตอลแยกกันซ้ายขวานะครับ เกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี ทั่วไปนะครับนี่ใส่เกียร์เกียร์ถอยนะครับมีกล้องแล้วก็พวงมาลัยไม่สั่น นะครับเพราะแท่นเครื่องเปลี่ยนแล้วตอนแสนโลนะครับ เนี่ยสภาพดีมากไฟหน้าออโต้ทุกอย่างมีครบหมดนะครับ นี่เกียร์ดีเกียร์สปอร์ต ม่านไฟฟ้าออโต้นะครับมีหมดเลยนะครับ สภาพด้านในถือว่าดีมากนะคอนโซลไม่แตกนะครับแล้วก็เบาะหนังกระจุดยังอยู่ครบนะครับแล้วก็นี่ พวกลายไม้นะครับสภาพเดิมๆเลยพร้อมใช้งานนะครับ เกียร์ไฟชิปพวงมาลัยสองฝั่งครบนะครับนี่ ดูเลขไมล์ได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกิโลนะครับการันตีไมล์แท้แน่นอนนะครับรับประกันว่าทุกอย่างตรงตามแจ้งเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ เอามาจัดโปรโมชั่นให้นะครับใครชอบอยู่คันนี้ก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับผมนี่ฮะหลังคาซันรูฟนะครับ เปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับหลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะครับ Honda ไม่เคยเจอหลังคารั่วนะครับ นี่ครับเปิดปิดง่ายเป็นไฟฟ้านะ ถ้าใครไม่ชอบตรงนี้ก็ปิดม่านลงมาเรียบร้อย ประมาณนี้ครับก็ราคาเท่าไหร่ผมไปแจ้งหน้ารถให้ฟังอีกทีนึงครับไป ราคาจากโปรโมชั่นจาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Honda Accord คันนี้นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยสภาพสวยนะครับบอกเลยว่าซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับซื้อเงินสดก็ไม่เสียบัตร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเรามีบริการถึงหน้าบ้านนะครับเพียงแค่ดูให้ชอบดูให้ใช่พร้อมซื้อแชร์ location มาครับเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับอ่าอยู่แต่จังหวัดเราบริการให้หมดเลยนะครับผมขอช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแบงค์น้ำแล้วก็จะ Honda Accord G เก้า คันนี้นะครับ สองจุดสี่ Tech Navi Sunroof นะครับใครหาอยู่นะครับราคาดีๆตอนนี้จะโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาดีมากๆสำหรับลูกค้าออนไลน์ของทาง Pro Autocar นะคะสนใจซื้อก็ติดต่อที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ